วันนี้พามาดู H&M เสื้อผ้าของ H&M ใครเป็นสาวก H&M มาดูกันว่า H&M ลดราคาอะไรบ้าง เซลด้วยเซลด้วยเซลด้วยจ้า เซลด้วยจ้า สาวแพตตี้ วันนี้อยากได้อะไร
วันนี้อยากได้เสื้อค่ะ
อยากได้เสื้อ
ค่ะ
เสื้ออะไร นี่ สวยเปล่า 50% ด้วย 50% สาวแพตตี้อยากได้อะไร ใครเป็นสาวกของ H&M วันนี้เซลล์กระหน่ำเสื้อยืดตัวละ5ยูโร 5ยูโรสาวใจ 5ยูโรก็ตกกี่บาทสาวใจ สาวใจ 5ยูโรก็ตกกี่บาท100กว่าบาท150 150จ้า อันนี้10บาท10ยูโร ก็300 320 320 320อันนี้เสื้อผ้าใหม่ๆ มาใหม่ๆ
คุณลองตัวสุดท้ายกันเลย
จ้า อันนี้4บาทเอง5บาทเหมือนกัน ลดกระหน่ำเลย สาวก โฮเอ็มทั้งหลายเสื้อหน้าใสดูดิ สาวใจเนี่ยสวยด้วย สาวใจ เนี่ยสวยด้วยเนี่ย5บาท แพตตี้ไม่ชอบเหรอแพตตี้ เนี่ยสวยเนี่ย
โอ้โห แดงมาก
แรงมาก แรงมากเลย
แดงมาก
ฮะ
แดงมากค่ะ
แรงมากเลยเหรอ อันนี้ตัวละยูโร2ยูโรเอง2ยูโรก็ตก75บาท เสื้อเป็นเสื้อสายเดี่ยว
เดี๋ยวเชียว
สายเดี่ยวเสียวหลุดตัวหนึ่ง75บาท ประมาณ75บาท 75บาทสาวใจ ชอบป่ะ
3ยูโร
ฮะ
ตัวนี้คือ3ยูโร
3ยูโร 3ยูโรเท่าไหร่ เป็นเงินไทยเท่าไหร่
3 ยูโรหรือว่า1 ยูโร
ก็ทำไมเขาเขียนไว้หนึ่งแต่ทำไมเนี่ย
อันนี้ 1ยูโร2ยูโร
3เนาะ
อันเนี้ย3ยูโรตัวเนี้ยมันเป็นเสื้อกล้ามธรรมดา
เสื้อกล้ามธรรมดา3ยูโรแพตตี้ แพตตี้ เจนค่ะ หนูชื่อเจน มากับนุ่นแล้วมากับโบ โบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบ
มากับเจนแล้วมา
มากับเจนแล้วก็มากับ
กับนุ่น
เจนแล้วก็มากับนุ่น
ไม่ราคากับป้ายมันไม่ตรงกัน
ไปแพตตี้ไปดูตรงนู้น
ค่ะ
แพตตี้จะเลือกอะไร
น่ารัก
เอานี้ให้แม่ป่ะ น่ารักดี ตัวเท่าไหร่แพตตี้ดูราคา
ตัวละ10ค่ะ
ฮะ
เอ้ย ไม่ใช่สิ
ตัวเท่าไหร่แพตตี้ดูดิ
ตัว
ตัวเท่าไหร่
20ค่ะ
20 ยูโร 20 ยูโร 20 ยูโร 20 ยูโรก็ตก700 700 700เกือบเกือบ700 700 700 700กางเกงสาวก H&M ตอนนี้ ฮะ สวยดี
โอ้แพงอยู่นะ
สวยดี สวยดี ว่าสาวก H&M ตอนนี้เสื้อผ้า H&M ลดเต็มเลย สวยๆทั้งนั้นเลยราคา จ้า อันนี้ตัวเท่าไหร่แพตตี้
ตัวละ25ค่ะ
25 25 25ก็ตกประมาณ1,000 800 800 800 800สีหน้าใส สีหวาน หวานแหววเลย ยังกับเค้กเลย หวานแหวว หวานแหวว
ต้องเป็นสีเขียวด้วย
รองเท้าแต่รองเท้า ตกประมาณ800รองเท้า ราคา25 25 ยูโร อันนี้เซลล์ เซลล์ทั้งนั้นเลย ตัวละ8 บาท เสื้อใหม่ๆ ตัวละ8 บาทจ้า8 บาท 8 บาท เซลล์กระหน่ำ เซลล์กระหน่ำจ้า เซลล์กระหน่ำ ใครเสื้อผ้าฟุ้งฟิ้ง ฟุ้งฟิ้ง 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 ฟิ้ง ฟุ้งฟิ้ง คนเต็มเลย แพตตี้ได้อะไรเนี่ยขาสั้นหรือเปล่าใจ ใจขาสั้นดิ ขาสั้นตัวละ5 บาทเอง ดูสิขาสั้น
5 ยูโรค่ะ ไม่ใช่5 บาทนะคะ
5 ยูโร ตัวละ5 ยูโร ตกเท่าไหร่เท่าไหร่ร้อยกับร้อย 150
หนูนับแบบนี้ไม่เป็นเลย
150 ตก150เกงขาสั้นจ้ะ อันนี้ชุดชั้นในมี5 บาทเหมือนกัน ชุดชั้นในสวยๆนะคะ ชุดชั้นใน5 บาทเหมือนกัน ชุดชั้นในสวยๆ ตอนนี้ลดกระหน่ำ อันนี้เป็นยกทรง เซลล์ เซลล์จ้ะ เซลล์ เซลล์หมดเลย เซลล์หมดเลย สาวใจ ถุงเท้า ถุงเท้าเท่าไหร่แพตตี้
ถุงเท้า โอ้ สีน่ารัก
ถุงเท่าไหร่ถุงเท้า
7 ยูโรค่ะ
10
มี7ยูโร
ฮะ
7ยูโร
7 ยูโร 7 ยูโร 7 3 21 200 200 300
มี 5 คู่ มี5 แบบ 5 แบบ 5 สี
5 แบบ 5 สี มาดูเสื้อลูกไม้นี่น่าไปใส่กับโจงกระเบน เสื้อลูกไม้ เสื้อลูกไม้ เสื้อลูกไม้เอาไปใส่กับโจงกระเบนสวยนะเนี่ยดูสิเนี่ย เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันไปดูมีอะไร สาวใจได้อะไร สาวใจได้อะไรตัวเท่าไหร่
ตัวละนี่
เสื้อกล้ามตัวเท่าไหร่
นี่
3 บาท
ตัวละ5 บาท
อ่ะ
5 บาท
นั่นมันติด
ไม่รู้ไม่เข้าใจทำไมเขาติดนี้แล้ว
อ๋อ ราคาจาก2 3 บาท 299ถึง
5 บาท
มีแต่5 บาทอะไรประมาณนี้ไง อ๋อ อันนี้เป็นสายเดี่ยวทั้งหลาย อุ้ยอันนี้น่าใส่ ถ้าเป็นสายเดี่ยวทั้งหลายสาวใจ
เอาหนูไปไหน
ได้สักตัวยัง
ปตี้ไปไหน
ได้สักตัวยัง
ยัง
ยังเลยเหรอ นี่ไง กระหน่ำจ้ะรถกระหน่ำ ขาสั้นสวยๆทั้งนั้นเลย ตัวละ5 บาท เหรอหรือตัวเท่าไหร่ อันนี้ไม่ใช่5 บาท อันนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ย10 บาท มีหลายราคา เพราะว่าแล้วแต่ทรง แล้วแต่ไซส์ แล้วแต่ไซส์ขาสั้นน่าใส่
ปตี้ไปไหนล่ะ
นู่นไงแพตตี้เดินไปทางนู้นไง
มันบอกว่ามันจะมาดูเสื้อคลุมมันไปไหนล่ะกู
ฮะ อันนี้เป็นกระโปรงสวยๆ10 กว่าบาทอย่างเงี้ย มันก็โออยู่นะ เพราะว่าช่วงนี้เซลล์สารพัดเซลล์เลย
ตีมันอยากได้เสื้อคลุม
H&M
จะเอาเสื้อคลุมให้มันสักตัว
ได้
สาวแพตตี้ได้อะไร ไหนป้าดูตัวเท่าไหร่ รีวิวหน่อย สาวแพตตี้ได้อะไร
อันนี้ขอไม่รีวิวนะคะ
ไม่เป็นไร
ได้เสื้อคลุมกับเสื้อ
หนู ได้อะไร
ได้เสื้อคลุมกับเสื้อใส่เล่นนะคะ
อ๋อ เสื้อใส่เล่นตัวเท่าไหร่
เสื้อใส่เล่นประมาณ5 ยูโร
5 ยูโร 5 ยูโรก็ 150
ส่วนอันนี้ก็ 5 ยูโรค่ะ
5 ยูโรเท่ากัน สองตัวนี้สรุปแล้วตก 300 350
รวมกันก็เป็น ยูโร
350
ค่ะ ส่วนอีกอันนึงหนูไม่ขอ โชว์นะคะ
happy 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 ได้เสื้อสองตัว ไป เราไปจ่ายตังค์กันทางนู้น
ไปค่ะ
ไปกันเลยไปจ่ายตังค์โอ้โห อันนี้สีกระแหล่ง สีกระแหล่งน่าดูเลยแพตตี้อะ โอ้ไม่เอาสักตัวแพตตี้
ไม่
ฟุ้งฟิงวุ้งวิงไงนี่
ขอไม่เอาแล้วกันนะคะ
สีฟุ้งฟิง สีฟุ้งฟิงโอเค ไป เราไปทางนู้น ไปดู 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 เขาจ่ายตังค์ตรงไหน แพตตี้ไปได้ป่ะ
จ่ายตังตรงนี้ค่ะเดี๋ยวหนูขอท้าย
โอเคเดี๋ยวเราเดินกัน เขาก็มีสินค้าทุกอย่างละ H&M นี่เป็นชุดว่ายน้ำ ชุดว่ายน้ำ ยี่ห้อนี้เขาราคาเขาก็พอโอเคอยู่นะ มันพอได้ใส่ เพราะว่ามันไม่ได้แพงมาก อย่างชุดว่ายน้ำเด็กนี่ก็ประมาณ15 ยูโร 15 ยูโรก็ประมาณ500 600
วันนี้15 ยูโร
ประมาณนะ ประมาณ500 600ใช่แพตตี้ไปดูทางนู้นหมวกแพตตี้ไปดูทางนู้นหมว
หมวกก็จะอยู่โซน
กอันนี้เป็นหมวกเนี่ย หมวกเด็ก10 ยูโร ก็อยู่ราคาอย่างเงี้ย10 ยูโร เป็นหมวกของเขา กระเป๋าฟุ้งฟิ้งวุ้งวิ้ง เด็กๆ เด็ก อันนี้ princess
สามารถใส่นี้
โห princess
สองของ Frozen
แพตตี้จะเอาไว้เนี่ย
ไม่เอาไม่เอา ใส่ไม่ได้อยู่แล้ว
ฮะฟุ้งฟิ้งวุ้งวิ้งนี่ยูนิคอร์น ยูนิคอร์นรองเท้ายูนิคอร์นเท่าไหร่ยูนิคอร์นเนี่ยรองเท้าเนี่ยนี่ยูนิคอร์นเนี่ย
อ๋อ
เท้าเท่าไหร่
อันนี้20ค่ะ
เท่าไหร่นะ
20
20ก็700 700อันนี้ฟุ้งฟิ้งวุ้งวิ้งยูนิคอร์นกำลังฮิตฮิต กำลังฮิตฮิต อันนี้เป็นของเด็ก เป็นของเด็ก บูธนี้จะเป็นของเด็กเสื้อผ้าเด็ก เสื้อผ้าเด็กจ้าแต่ก็เซลล์เหมือนกันหมดเลย sale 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 จ้าเซลล์ วุ้งฟิงวุ้งวิ้งวุ้งวิ้งวุ้งวิ้งไปหมดอะ กางเกงยีนก็10 ยูโร12 ยูโร13 ยูโร
นี่ก็คือมาแล้วค่ะ
กางเกงยีนกางเกงยีนมีให้เลือกสารพัด ตั้งแต่7 ยูโร8 ยูโรขึ้นไป10 ยูโร ก็พอ ราคาพอโอเคอยู่พอได้ใส่ เสื้อผ้าผู้ชายกางเกงยีนตัวเท่าไหร่แพตตี้
ตัวละ อันนี้
ตัวเท่าไหร่เนอะ
20 ค่ะ ตัวนี้20
20 20ก็ตก700
อันนี้เสื้อสีดำ
เสื้อยืด
10ค่ะ
10 บาท
10 ยูโรค่ะ
350 350 350อันนี้เป็น hoodie
หมุนได้
hoodie 13 บาท
อันนี้13ค่ะ ส่วน
13 บาท
อันนี้
ไปงั้นเราเดินออกไปจบแล้วอันนี้เดี๋ยวเราออกไปด้านนอกอันนี้สวยนะเนี่ย
5
สวย สรุปแล้วแพตตี้ได้อะไร ไหนดูดิแพตตี้ได้อะไรมั่ง แพตตี้ได้อะไรสาวแพตตี้ได้อะไรอ๋อแพตตี้
ได้กางเกงยีนได้เสื้อ สองตัว
หมดไปเท่าไหร่
หมดไป29ยูโร
29 30
30ยูโร
30
ใช่30มา
โอเค happy แล้วแพตตี้โอเค
เมื่อวานนี้ก็สะ
งั้นเดี๋ยวเราก็ออกไปข้างนอกกัน
จะไปเข้าห้องน้ำปวดฉี่
โอเคไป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 